เจอปัญหานี้กันอยู่หรือเปล่าครับ กล้วยทั้งสวนสุกพร้อมกันหมด จนบางทีต้องเอาไปขายแบบแทบจะแจกฟรีเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเคล็ดลับที่เรียกว่า สั่งกล้วยได้เลยให้มันออกผลตอนไหนก็ได้ที่เราต้องการ ก็เพื่อให้ขายได้ราคาดีๆ ตลอดทั้งปีนั่นเองครับ มันน่าเหนื่อยใจใช่ไหมครับ เราอุตส่าห์ดูแลประคบประหงมมาเป็นปีๆ แต่พอถึงเวลาเก็บเกี่ยว โอ้โห สุกพร้อมกันทีเดียวหมดสวน สุดท้ายก็ต้องยอมขายตัดราคา เพราะของมันล้นตลาดไงครับ แต่เดี๋ยวก่อน ปัญหานี้จริง ๆ แล้วมันมีทางแก้นะครับ แล้ววันนี้แหละเราจะมาดูวิธีแก้ปัญหานี้กัน เรื่องนี้เนี่ยหัวใจสำคัญของมันเลยนะ คือการปรับ mindset หรือว่าเปลี่ยนวิธีคิดของเราก่อนเลยครับ จากเดิมที่เราเป็นฝ่ายตั้งรับ คือได้แต่รอลุ้นว่าเอ๊ะกล้วยจะสุกเมื่อไหร่นะ เราจะเปลี่ยนใหม่ครับ เราจะกลายเป็นฝ่ายรุก เป็นคนวางแผน เป็นคนคุมเกมเองเลยกำหนดไปเลยว่าอยากให้กล้วยชุดนี้พร้อมขายเดือนนี้นะ ชุดนั้นเดือนนู้น เอาละครับ กลยุทธ์ที่เราจะใช้กันเนี่ยเขาเรียกว่าการเหลื่อมเวลา หรือภาษาอังกฤษก็คือ staggering the harvest ฟังดูอาจจะยากนะ แต่จริง ๆ แล้วหลักการมันง่ายนิดเดียวเองครับ พูดง่าย ๆ เลยนะ ก็คือแทนที่เราจะปล่อยให้กล้วยมันสุกพร้อมกันตู้มเดียวทั้งสวน เราจะจัดคิวให้มันครับ ให้มันค่อยๆ ทยอยสุกทยอยออกมา ผลก็คืออะไร เราก็จะมีกล้วยขายได้เรื่อยๆ ตลอดทั้งปีไงครับ ไม่ต้องไปแย่งกันขายจนราคาตก นี่แหละครับ คือคีย์สำคัญเลย โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคแบบ Advanced นะครับ เราต้องกลับมาที่เบสิกที่สุดก่อน พื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลย นั่นก็คือ เราต้องรู้จักจังหวะของกล้วยแต่ละสายพันธุ์ให้ดีซะก่อน มันก็เหมือนกับถ้าเราไม่รู้วิธีอ่านนาฬิกาของมัน เราจะไปตั้งเวลาให้มันได้ยังไงถูกไหมครับ ลองมาดูตารางนี้กันครับ เห็นไหมครับว่ากล้วยแต่ละพันธุ์เนี่ยเขามีนาฬิกาชีวิตเป็นของตัวเองจริง ๆ นะ อย่างกล้วยไข่เนี่ยโอ้โห มาสายสปีดเลยครับ แป๊บแป๊บ8 เดือนได้เก็บผลแล้ว แต่พอมาดูฝั่งกล้วยน้ำว้า อันนี้มาสายชิลครับ ค่อยๆ โตไปใช้เวลาเป็นปีนู่น ซึ่งความแตกต่างตรงนี้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการวางแผนทั้งหมดของเราเลย ทีนี้พอมาดูเป็นกราฟแท่งแบบนี้ โอ้โห ยิ่งเห็นภาพชัดเข้าไปใหญ่เลย ลองดูเลยครับว่าช่องว่างของเวลาระหว่างกลุ่มที่โตเร็วสุดๆ กับกลุ่มที่โตช้าสุดๆ เนี่ยมันห่างกันเกือบเท่าตัวเลยนะ ซึ่งไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละครับ มันคือโอกาสทองของเราเลย ที่จะเข้าไปใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อจะยืดหรือจะขดเวลาให้ได้ผลผลิตออกมาตอนไหนก็ได้ตามใจเราต้องการ เอาละครับ พอเราเข้าใจจังหวะธรรมชาติของกล้วยกันแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่ผมว่าสนุกที่สุดแล้วล่ะ นั่นก็คือ 3 เทคนิคเด็ดที่เราจะใช้สั่งให้กล้วยออกผลได้ตามที่เราต้องการเลย ซึ่งเราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปนะ ตั้งแต่วิธีที่แบบนุ่มนวลที่สุด ไปจนถึงวิธีที่แบบเด็ดขาดไปเลย เพื่อให้จำกันได้ง่ายๆนะครับ ผมอยากให้มองแบบนี้ เทคนิคแรก การจัดการหน่อเนี่ยมันเหมือนการสะกิดเบาๆ ส่วนเทคนิคที่ 2 การแกล้งต้นหรือชะลอการโตเนี่ยมันคือการกดปุ่ม pause หยุดไว้ชั่วคราว และสุดท้ายการตัดต้น อันนี้โหดสุด มันคือการกดปุ่ม รีเซ็ตเลยครับ คือล้างบางแล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่กันเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละอันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่วิธีแรกก่อนเลยนะครับ วิธีที่เรียกว่าสะกิดเบาๆ หรือการจัดการหน่อนั่นเอง เทคนิคนี้นะครับง่ายมากๆเลย คือเราแค่แบ่งสวนของเราออกเป็นโซนๆสมมติว่า 3 โซนนะ โซน A B C โซน A เนี่ยปล่อยเลยครับ ให้หน่อที่แข็งแรงที่สุดโตไปตามธรรมชาติ ทีนี้มาโซน B เราอยากให้มันช้าลงหน่อยใช่ไหมเราก็แค่ตัดหน่อชุดแรกที่ขึ้นมาทิ้งไปก่อน แล้วค่อยปล่อยให้ชุดต่อไปโต แค่นี้เองครับ มันก็จะช้าลงไปได้ประมาณ 1-2 เดือน แล้วส่วนโซน C อยากให้ช้าสุดๆ ก็จัดหนักหน่อยครับ ตัดหน่อทิ้งไปเลย 2 รอบ หรือจะเก็บหน่อเล็กๆ ไว้แทน คราวนี้แหละช้าลงไปได้ถึง 3-4 เดือนเลย สบายๆเลยครับ ต่อไปครับเทคนิคที่ 2 การกดปุ่ม pause หรือการแกล้งต้น หลักการก็คือเราจะสร้างความเครียดให้ต้นกล้วยแบบเบาๆครับ เพื่อให้มันชะงักไปแป๊บหนึ่งอย่างเช่นนะ เราอาจจะสับรากเบาๆ เป็นรูปครึ่งวงกลม ห่างจากโคนต้นสักฟุตหนึ่งหรืออีกวิธีก็คือลองงดให้น้ำงดให้ปุ๋ยสักพัก ก่อนที่มันจะเริ่มออกดอกนะครับ พอทำแบบนี้ปุ๊บ การออกดอกมันก็จะ delay ช้าไปอีกหลายสัปดาห์เลย ในทางกลับกันนะครับ โซนที่เราอยากจะเร่งเนี่ยก็อัดน้ำอัดปุ๋ยสูตรตัวท้ายสูงๆ อย่าง 8 24 24 เข้าไปเลยครับ มันก็จะยิ่งโตเร็วขึ้นไปอีก แล้วก็มาถึงวิธีสุดท้ายที่ผมเรียกว่าเป็นไม้ตายเลย การกดปุ่มรีเซ็ตนั่นก็คือการตัดต้นทิ้งครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ตัดต้นทิ้งเลย หลักการมันง่ายและตรงไปตรงมามากครับ คือยิ่งเราตัดต้นให้ต่ำลงเท่าไหร่ ต้นมันก็ยิ่งต้องใช้เวลาสร้างตัวขึ้นมาใหม่นานขึ้นเท่านั้น อย่างเช่น ถ้าเราแบ่งเป็นกลุ่มๆนะ กลุ่มแรกไม่ต้องทำอะไรเลย เก็บได้เร็วสุด กลุ่มที่ 2 ลองตัดที่ความสูงเมตรครึ่ง อันนี้ก็จะช้าไปเดือนนึง กลุ่มที่ 3 ตัดให้ต่ำลงมาอีกที่เมตรเดียว อันนี้ก็ช้าไปอีก 2-3 เดือน และถ้าอยากให้ช้าสุดๆ ก็กลุ่มสุดท้ายเลยครับ ตัดราบติดดินเลย อันนี้คือการรีเซ็ตเริ่มนับหนึ่งใหม่จริงๆ หน่วงเวลาได้นานที่สุดเลย เอาละครับ ตอนนี้เรารู้จักเครื่องมือทั้ง 3 อย่างกันไปแล้ว มีทั้งแบบเบาๆ แบบกลางๆ ไปจนถึงแบบจัดหนักเลย แต่มันมีเคล็ดลับที่สำคัญมากๆ อยู่อย่างหนึ่งครับ คือไม่ใช่ว่ากล้วยทุกพันธุ์จะตอบสนองต่อทุกวิธีเหมือนกันนะ การเลือกใช้เทคนิคให้มันถูกจริตกับนิสัยของกล้วยที่เราปลูกเนี่ย นี่แหละครับคือหัวใจเลย ที่จะทำให้แผนของเรามัน work อ่ะ ลองมาดูตารางนี้เทียบกันชัดๆ เลย จะเห็นว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับ อย่างวิธีเบาๆ การจัดการหน่อเนี่ย ความเสี่ยงต่ำสุดเลย เหมาะกับกล้วยน้ำว้าที่อาจจะไม่ค่อยชอบอะไรที่รุนแรงมากนัก ส่วนวิธีกลางๆ การแกล้งต้น อันนี้ใช้ได้ทั่วไปเลยครับ แต่พอมาเป็นวิธีโหดสุด การตัดต้น กลับกลายเป็นว่ามันได้ผลดีเยี่ยมกับกล้วยไข่หรือกล้วยหอมที่เขาฟื้นตัวเก่ง เห็นไหมครับว่ามันเหมือนกับการเลือกอาวุธให้ถูกกับงานเลยสำคัญมากๆ โอเค เรารู้เทคนิคแล้ว รู้แล้วว่าเทคนิคไหนเหมาะกับกล้วยอะไร แต่เดี๋ยวก่อนครับ การจะทำให้แผนของเรามัน perfect ได้เนี่ย มันยังมีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ข้อควรระวังอีกนิดหน่อย ซึ่งไอรายละเอียดเล็กๆ พวกนี้แหละครับ ที่บางทีมันเป็นตัวชี้วัดเลยนะ ว่าแผนของเราจะสำเร็จหรือจะล้มเหลว ปัจจัยแรกเลยที่สำคัญมากแต่เราควบคุมมันไม่ได้ นั่นก็คือดินฟ้าอากาศครับ อันนี้ต้องเผื่อใจไว้เลย อย่างหน้าร้อนอากาศร้อนๆเนี่ยโอ้โห ทุกอย่างมันจะเร่ง speed ไปหมดเลยครับ กล้วยก็จะสุกเร็วกว่าที่เราวางแผนไว้ แต่พอเข้าหน้าหนาวปุ๊บ ทุกอย่างก็จะเข้าสู่โหมด slow motion การเจริญเติบโตการสุกก็จะช้าลงไปอีก ซึ่งเวลาเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนจากแผนของเราได้ บวกลบเป็น 10 วันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนวางแผนเนี่ยอย่าลืมเผื่อเรื่องฤดูกาลเข้าไปด้วย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องย้ำกันเลยนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เลือกใช้วิธีโหด คือการตัดต้นเนี่ยมีข้อควรระวังสำคัญมากๆอยู่ 2 อย่างที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะ ข้อแรกคือ พอตัดปุ๊บต้องรีบทายากันเชื้อราที่รอยตัดทันทีเลยครับ ป้องกันโรคเข้า แล้วข้อ 2 ต้องอัดปุ๋ยหมักอัดน้ำให้เต็มที่เลยต้องดูแลเหมือนเป็นคนป่วยที่ต้องการการบำรุงเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเกิดพลาด 2 ข้อนี้ไปนะ ต้นกล้วยอาจจะโทรมหนัก หรืออาจจะถึงขั้นตายไปเลยก็ได้ อันนี้ต้องระวังจริง ๆ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้เนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วมันสรุปได้สั้น ๆ ง่าย ๆ เลยว่า มันคือการเปลี่ยนจากการทำเกษตรแบบเดิม ๆ ที่เราได้แต่รอฟ้าฝน รอโชคชะตา มาเป็นการทำเกษตรยุคใหม่ที่เราเป็นคนกำหนดอนาคต ด้วยความรู้ด้วยการวางแผนของเราเอง และสุดท้ายนี้ครับ เมื่อตอนนี้เครื่องมือทุกอย่างมันพร้อมอยู่ในมือแล้ว เทคนิคต่างๆ เราก็รู้กันหมดแล้วคำถามสำคัญมันก็เลยย้อนกลับมาที่ว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ที่เราจะเปลี่ยนสวนกล้วยธรรมดาธรรมดาของเรา ให้กลายเป็นเหมือนโรงงานผลิตที่มีประสิทธิภาพ ที่มีตารางการส่งมอบผลผลิตที่แม่นยำและที่สำคัญที่สุด สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเราได้ตลอดทั้งปี